ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ยินข่าวว่า Roma อัปเดตใหม่ วันนี้ก็เลยจะลองมาลองเล่นให้ดู ว่าอัปเดตใหม่นี่แดกตังค์หรือเปล่า ก็อยากจะรู้เหมือนกัน อันดับแรกเราเปิดเปิดที่ bet หนึ่งจุดห้า ดูเลยว่าเข้าไม่เข้า เห็นไหม แดกตังค์เอาไป ปับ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 อืม มาสามบาท น่า น่าจะได้เวลาเพิ่ม bet ละ ไป เพิ่ม bet แล้วไม่เข้าเลยนะ เพิ่ม bet แล้วก็ไม่เข้าเลยนะ มา ได้ตังค์คือ คือต้องรอปาฏิหาริย์แล้ว <laughs> ว่าวอีก ว่าวไหม ไม่ว่าวอะ <laughs> ไม่ต่อด้วย รู้สึกว่ามันจะเข้ายากขึ้นนะ อุ๊ย อุ๊ย เจ็ดสิบสองบาท มาแล้วไง เอาแล้วไง ดอกนี้สวย บิ๊กวินเลยทีเดียวนะครับ ดอกนี้ มาต่อได้ยาวๆ ปั๊บปั๊บปั๊บ แวว ปั๊บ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  สิงโตมา หกบาท อ๋อ ดาบต่อมงกุฎ มงกุฎไม่น่าได้ละ เอาเหยื่อออกก่อนเดี๋ยวให้ได้ ไป ดาบมา หวยเอ้ย เสียดายโลกชิบหายเลย ดอกนี้ไม่เข้าว่าวครับว่าว ว่าวอีก ว่าวเยอะเกินไปแล้วมึงเนี่ย ปรับใหม่แล้วแม่งว่าวว่าวบ่อยสัตว์ ไม่ต่อด้วย ว่าวอีก ไป กูเสียดายโลชิบหายเลยโอ้โห โลยังสวย เออ ฟันอีก ไม่ฟันอีกปะ ไป ว้าวอีก เจริญ เจริญ โคตรว้าว โอ้โห ต่อไหมเนี่ยไอ้สัส เออ เราจะหวังเลย เหยียบช่องสามได้ไหม เหยียบช่องสามสวย ดาบต้องมาแล้วจังหวะเนี่ย ดาบอ่ะ อือหือ ดาบไม้มา เย็ดเป็ด ลดเบ็ด รู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยเข้าแล้ว อือหือ กูลดเบ็ดทำไมเนี่ย โอ้โห อัปเดตใหม่ สัตว์กูก็มาลองนี่ไง ได้จริงเปล่า อัปเดตใหม่เนี่ย สุดหนึ่งร้อยบาท มา โอ้โห มา มงกุฎ โลอืมเหยียกก่อนอะไรโลต่อไปโลโลโลต้องมาแล้วจังหวะนี้โลโลอือหือฝากไปก่อนมึง มาป๊อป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  ไม่ได้หอยนะ โคตรเชี่ยเลย ตัวแพงมาด้วยนะสัตว์ ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับโอ้โหเสียดายชีพหาย กูเสียดายชีพหายเลย วาวอีก ปึ๊บมา หกบาท ต่อไหม ไม่ต่อ อ๋อนี่ไง โอ้โหรู้สึกว่าโลมานี่ปรับใหม่แล้วอือไม่ค่อยได้แล้วนะ คือมันไม่ให้แตกแล้วแหละดูทรง องุ่นต่อ อยากได้โล่ต่อได้ไหมวะ ไม่ให้กูด้วยสัตว์ มึงก็เกินไป องุ่น องุ่นต่อ เออ ต่อไหมต่อไหม ต่อ อยากได้ฟรีปิ้นอะยังไม่ได้ฟรีปิ้นเลย ไม่ได้วะไม่ให้มึงไม่ให้กูจริงอะไอสัตว์มึงงกไปไหนวะเนี่ย อืมวอลบ่อยนะมึงเนี่ยเฮิบ ว่ามันต้องเล่น turbo mode แล้ววะ ไป ว่าวอีก ว่าวสองแล้ว ว่าว ว่ารอบนี้แม่งเข้าอ่ะ นี่ไงสิงโต เฮิบ เอาหน่อยดิเอาหน่อย เอาหน่อยฟันหน่อยดิเออโอ้โห เอาดิโอ้โหไม่มาสัตว์ นี่สิบสองบาทที่เอ้ย วายมาก็ไม่ได้ใช้ ชิบหาย วันมาฟันมาอืมไม่ต่อไม่ฟีดสปินให้กู เลยนะมึงว่าวบ่อย เฮ้ย มึงจังหวะดูดมึงเนี่ย โอ้ใครแม่งแจ็คพอตแตกไว้สัตว์ แดกกูแล้วเนี่ยอือหือโลต่อ อืม อืมฟรีปิ้นไหม มึงไม่ให้ฟรีปิ้นกูจริงให้มึงงกไปไหนมาเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะแต่เล่นมาทุนร้อยหนึ่งกูเนี่ย อืมฟันมาต่อไหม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 สัตว์ไม่ต่อเฮีย มา มา เสื้อโบนัส โลมาแม่งเกลือจัดเลยจังหวะนี้ ไม่ได้น่าจะ เสียนะครับรอบนี้หนึ่งร้อยบาท เย้ free spin <laughs> มาออกตอนนี้ คงหมดหวังกันแหละ เงินหนึ่งร้อยบาทกู อืมมา มึงยื้อเวลากูเหรอมึงยื้อเวลากูเหรอ นี่ฮะโลมาปรับใหม่นะก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าได้มันปรับใหม่น่าจะให้เข้ายากขึ้นนะ มายี่สิบเอ็ดบาทไอ้สัตว์มานะได้เล่นต่อ <laughs> มึงยื้อเวลากูทำไมวะเนี่ย ไอชิบหาย ไป มา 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 องุ่น มาผิดช่อง ดอกนี้ละมึงโอ้โหโคตรเกลือ เกลือจัดจัด มา ว่าวหนึ่งละ ว่าวไหมว่าวไหมไม่ว่าวอะ โลได้อยู่กากเกือกหอยเออต้องงี้เลยวะ มาเอาไม่มา ดอกนี้แล้วมึงเต็มเต็มยังยังขู่ก่อนขู่ก่อน <laughs> มา ไม่ได้ต่อด้วย มา อะไรต่อไหม วายมาก็ไม่ได้ใช้ มา มาดาบ ดาบ ดาบมาผิดช่องไอ้ตัด มา กูต้องหวังอะไรเนี่ย เฮ้ยอืมกูต้องหวังอะไรต่อเนี่ยฮะ กูต้องหวังอะไร มา มือสิบสองบาทแต่สัตว์ได้อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมองไม่ทัน ได้ได้องุ่นปะสิบสองบาท โอ้ยโบนัสโบนัสนี่ไม่เข้าไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วเพราะว่ามันอัปเดตใหม่ผมว่า แม่งเข้ายากกว่าเดิมมาสองบาท เสียดายโลกที่ไหนเลย เอ๊บ ลองไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วไม่ให้กูเข้าเลยนะ วายมาก็ไม่ได้ใช้มาทำไม มาโลหรือเปล่ามาต่อต่ออีก อืม คือแจกฟรีปิ้นยากเกินไปแล้วมึงเนี่ยว่าวอีก ว่าวสองแล้ว ได้เวลาดูดตังคืนใช่ไหมให้กูมาเนี่ย หืมว่าวอีก ยังยังนึกว่าจะว่าว นี่ไงได้ไม่เท่าทุนนะว่าวอีก เนี่ยมันเป็นช่วงดูดตังกูว่าแม่งควรลดเบ็ด มันเป็นช่วงเวลาดูดตังค์เลยนกบินผ่านเขานกบินผ่านเขาว่ามันดวงสวยกูกูจะทำลายสถิติมันมามา ขอโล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 ไม่ได้แล้วได้ดาบแทน โด ไม่ใจนี่หว่า ว่าวอีก กูเพิ่มเบ็ดแล้วว่าวรัวๆเลยนะ กูเพิ่มเบ็ดแล้วว่าวรัวๆเลยนะ ว่าวอีกแล้วนะ ว่าวอีกว่าว อ้าว ไปรอบท้าย เรียบร้อยแห้งหมดดาก ก็แค่นี้ดูไว้นะครับ ก็หมดดากแล้วนะ เออ รู้สึกว่าแม่งเข้ายากกว่าเดิม เป้าบ่อยด้วย <laughs> ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมครับ